สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครจ้า ตอนนี้เวลาตีสี่นะคะ คุณแม่กับคุณพ่อกำลังจะเดินทางไป ทางไกลนะคะเดินทางไปจังหวัดหนองบัวลำพู คุณพ่อขับรถนะคะ สองตายายนะคะสองตายายนะคะ ยกโป้หน่อยพ่อยกโป้ ยกโป้
นี่
ยกโป้ไปไหนไปกันนะ ไปไหนไปกันฉันมีเธอนะ อ่าคืนนี้ไม่รู้จะได้กลับมาทันไลฟ์สดหรือเปล่านะคะถ้าได้กลับมาเร็วก็จะ ไลฟ์สดนะคะกลับมาเร็วก็จะไลฟ์สดนะคะ ไปบ้านเกิดเมืองนอนนะคะ จังหวัดหนองบัวลำพูอำเภอนากลางนะคะ อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะ เป็นชาวบ้านนะคะเป็นชาวบ้านไป หาพี่ชายนะไปหาพี่ชายไปธุระนะ วันนี้เป็นวันพ่อด้วยขอให้คุณพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพ่อนะ
อ๋อ
วันพ่อ เดี๋ยวกลับมาจะจะไหว้พ่อนะ กลับมา กลับมาจะไหว้คุณพ่อนะ วันพ่อห้าธันวามหาราช ค่ะ วันนี้เป็นวันพ่อเนาะ เดินทางก็ จากสกลเข้าอุดรก็สองร้อยเท่าไหร่กิโลพ่อ ถึงไหม
อุดรอุดรร้อยหกสิบไปนั่นนี่
อุดรร้อยหกสิบ แต่จังหวัดหนองบัวลำพูก็
เจ็ดสิบเก้าสิบ
เก้าสิบ ก็พอดีเป็น เป็น
สองร้อยห้าสิบประมาณประมาณประมาณสามร้อยโล
สามร้อยโล ไปกลับหกร้อยกิโล ไปกลับเย็นนี้เลยนะคะ ไปทำธุระแล้วก็กลับเลยนะ ไปทำธุระแล้วก็กลับเลยนะ ไปทำบุญใหญ่ค่ะวันนี้ไปทำบุญใหญ่ ไปทำบุญใหญ่นะ ไปทำบุญใหญ่ ตีสี่นะวันนี้ตีสี่ เดินทางกันแล้วดูเส้นดูเส้นทางเดินนะ เส้นทางเดิน เพิ่งออกจากสกลนครนะคะตอนนี้ ถึงเขาเรียกอะไรตรงนั้น
อู้เออ
ทางเข้าเมืองใช่ไหม
เออ
เขาเรียกลานคนเมืองใช่ไหมพ่อ
ไปทางไปเหมือนจ้ะ
ประตูเมืองค่ะประตูเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ อันนี้ อันนี้เราจะออกแล้วก็กราบไหว้ประตูเมืองขอให้ข้าพเจ้าเดินทางตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิดสาธุ คนเข้ามาก็จะเป็นประตูเมืองอันนี้ออก คุณแม่ค้าออกนะออกจากสกลนครนะ มุ่งสู่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ น้ำมันมียังพอ
มีเสือ
ไม่ว่าไม่เท่าไหร่
ต้องต้องไปเติม ต้องไปเติม
ไปเติมเติมไหมเติมปั๊ม
เติมเลยเหรอ
เติมไว้เลยไหม
เติมเลยเหรอเติมเลย
เติมเลยจะไม่ได้กังวลเนาะ
เออ ด้วยผ้าเติมอะไรบ้าง
โอเค
นี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันเติม
ก็ถึงถึง ถึงเงินอยู่แล้วถึงสว่างเลย เติมอะไรไหม
เติมอะไรก็ดีนะจะได้กังไม่กังวล ขับไปขับมาเดี๋ยวน้ำมันหมดปตทเหมือนกันครับปตทนี่แหละ
กิโล
เติมเติมไหมมันจะได้สบายใจ เออ
เตือนมาจังเลย ไม่จะโอน
มีอยู่มีอยู่
เตือนเตือนเตือน วาย <laughs> เดือมา
มา มาเฝ้าปั๊ม สองตัวบักใหญ่ อ๋อตัวใหญ่เบ้อเร่อ
เออ ตื่นมาหิวกันเลย
ออกจากปั๊มน้ำมันแล้วตื่นขึ้นมาแล้วก็หิวแล้วพ่อบอก เติมน้ำมันแล้ว น้ำมันเต็มถังเลยนะคะ
เออ
ไปอย่างเดียวนะคะตอนนี้ ไปอย่างเดียวนะคะวันพ่อพาพ่อไป บ้านนะนากลาง วันพ่อปีนี้พ่ออายุเท่าไหร่ละ
เอา
เอาตามอายุเอาตามเกิดจริง
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
หก หกเจ็ดก็หกสิบห้าแล้วบัดนี้
หกสิบห้า
ป้าด
หกสิบห้าปี
เออ
ยังอยู่ได้อีกสิบห้าปี
เออ
ขั้นต่ำในแปดสิบปี
เออ
เพราะต้องออกกำลังกายแข็งแรง
เออแปลกเนาะ
โรงพยาบาลปิ้นโรงพยาบาลปิ้น วันนั้นพ่อมาขอไปโรงพยาบาลปิ้นกับน้ำโมนี่เหรอ
พิษณุโลก
โรงพยาบาลปิ้น อันนี้อะไรแม่โคเหรอ เอาเขาเปิดกี่ทุ่มเหรอแม่โค
หก
คลิปนี้นะคะ
ศูนย์สอง
ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะวันนี้ วันอังคารนะคะวันอังคารนะคะ วันอังคารนะคะ ขอให้ทุกท่านมีร่างกายแข็งแรงค่ะสวัสดีนะคะ